โหมาไม่ทันสามเจ็ดหนึ่งออกไปแล้ว พี่ชีน่าจะทำสองแปดสองเข้ามา ปู่ทำสามหนึ่งสามชุมทางบ้านภาชีค่ะ เข้าไปในชานชาลาที่หก คุณปู่สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นึกว่าจะทำสามหนึ่งสามซะแล้ว ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสอง ปู่ออกมาจากชานหก เจ้าหน้าที่ระดมทำความสะอาดริ้วสามหนึ่งสาม ก่อนที่จะทำขบวน ในเวลาหกโมงยี่สิบนาที วันนี้เดินเข้ามาที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงแปลกใจเลย มีร้านค้าเข้ามาตั้งบ้างแล้ว ฝั่งทางเข้าชานชาลา เป็นร้านข้าวแล้วก็ร้านซาลาเปา กดน้ำก็ยังคงมีเหมือนเดิม ขบวนชานเมืองที่สามเจ็ดสองค่ะ วันนี้เข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หก เมื่อกี้ซื้อซาลาเปาเสร็จแล้วก็เดินเข้ามา อัลสตอม สี่สองสองหก ทำขบวนชานเมืองที่ สามเจ็ดสอง จอดเทียบชานชาลาที่ หก สถานีกรุงเทพหัวลำโพง แปดโมงสิบเอ็ดนาทีค่ะ ทำเวลาดีมากๆเลยวันนี้ สามห้าหก ค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยเข้าไปในชานชาลาที่ สิบเอ็ด กำลังจะสวนกับปู่ สี่ศูนย์สี่สี่ ไม่ทันค่ะ ใช่ <laughs> มีพี่ๆสับเปลี่ยนเข้ามาทักว่าทำไมไม่เข้าไปถ่ายใกล้ๆ ข้ามไม่ทันค่ะ คุณปู่ สี่ศูนย์สี่สี่ วันนี้สับเปลี่ยนยานสถานีกรุงเทพ กำลังจะเข้ามาล่างริ้ว สามเจ็ดสอง ปู่พ่วงเสร็จแล้วลากเลย แรงจริงๆ คุณปู่ สี่ศูนย์สี่สี่ เป็นริ้วของขบวนชานเมืองที่ สามเจ็ดสอง
ทางไป
นะตามเลย ไม่ให้เสียเวลา สามห้าหกก็ออกจากชานสิบเอ็ดเช่นกัน ไล่กันไปเลย ขบวนรถเร็วพิเศษที่ เก้าเก้าแปด ค่ะ เป็นสปรินเตอร์ วันนี้เข้าในชานชาลาที่หก ผู้โดยสารทยอยลงจากขบวนรถ สปรินเตอร์ค่ะ เก้าเก้าแปด ส่งผู้โดยสารเรียบร้อย รถเร็วด่วนพิเศษ เก้าเก้าแปด สปรินเตอร์ จากจุดเสม็ด ค่ำคืนนี้ก็คงจะจบที่สปรินเตอร์ค่ะ หนุ่มอังกฤษหรูๆ หากใครที่ชื่นชอบในคลิปของ Rod on Train ก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ